ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาในธีมแม่มดแสนใจดีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องการวัดและการเปรียบเทียบระยะทาง วัดอย่างไรคะ เปรียบเทียบอย่างไรคะ เดี๋ยวคุณครูมีคำตอบนะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเต้นกันก่อนเลย ไปกันเลย
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การวัดและการเปรียบเทียบระยะทางนะคะ การวัดการเปรียบเทียบระยะทางวัดจากตำแหน่งหนึ่งไปยังตำแหน่งหนึ่งตามเส้นทางที่เขากำหนดให้นะคะ ถ้าการวัดแล้วตรงนั้นได้เป็นเส้นตรง เราสามารถเรียกว่าระยะห่างของ2ตำแหน่งนั้นได้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อย่างอันนี้ครูจะมีแผนที่มาให้ จะมีโรงเรียน มีบ้านแก้วตา มีบ้านใบบัว และสนามเด็กเล่น สุดท้ายก็คือ center เลยคือหอนาฬิกานั่นเองนะคะ มาดูคำถามสิว่าคุณครูจะถามอะไรนักเรียนนะคะ คำถามถามว่า แก้วตาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ แก้วตาอยู่ตรงนี้เนาะ เดินทางจากบ้านไปโรงเรียน ตึกตึกตึกถึงแล้วนะคะ เป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะ ช่วยครูหาหน่อยแล้วเป็นระยะทางเท่าไหร่เอ่ย จากนี่ถึงนี่นะคะ เป็นระยะทาง 705 เมตรนั่นเองนะคะ ไหนใครตอบถูกบ้าง เยี่ยมไปเลยนะคะ 705 เมตรนะคะ นักเรียนนะ อันนี้ไม่ยากเลย ง่ายมากๆนะคะ ต่อมา คุณครูจะถามอะไรเรา ไปดูซิ คุณครูถามว่าใบบัวเดินทางจากบ้านใบบัวนะคะอยู่ตรงนี้นะเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนอยู่ตรงนี้จ้ะ ผ่านหอนาฬิกาผ่านหอนาฬิกาด้วยนะคะไปเส้นทางอื่นไม่ได้เลยเป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะ คุณครูเดินออกจากบ้านเลยบ้านใบบัวไปเลยตึ๊กจนถึงหอนาฬิกาเป็นระยะทางเท่าไหร่เอ่ยนักเรียน
225 เมตร ตอบเลยไหมคะ ตอบเลยไม่ได้นะคะเพราะยังไม่ถึงโรงเรียนเลยเนาะ
จะต้องเดินทางต่อไปอีกจากหอนาฬิกาไปถึงโรงเรียนเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย420 เมตรนะคะนักเรียนตอบว่า420 เมตรได้ไหมคะ ตอบไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา2ตัวนี้มาทำอะไรกันเอ่ย เอาระยะทาง2ตัวนี้มาบวกกันนั่นเองนะบวกกันได้เท่าไหร่คะลองคิดซิ คุณครูบวกเสร็จแล้วนะคุณครูได้645 เมตรนะคะเป็นระยะทาง645 เมตรนั่นเองใครตอบถูกสุดยอดเลยนะคะต่อไปเลยนะคะคุณครูถามว่า ระยะห่างของโรงเรียน กับสนามเด็กเล่น เป็นระยะทางเท่าไหร่คะระยะห่างของเขานะคะเป็นเท่าไหร่เอ่ยช่วยคุณครูหาหน่อยนะคะนี่เลย เท่าไหร่คะ เห็นเด่นชัดเจนเลย680 เมตรนะคะ680 เมตรนั่นเองนะใครถูกบ้างนะเก่งมากๆเลยนะคะต่อไป คุณครูถามอะไรเอ่ยคุณครูถามว่า แก้วตาเดินทางจากสนามเด็กเล่น กลับบ้านบ้านแก้วตาอยู่นี่ค่ะกลับบ้านโดยผ่านหอนาฬิกานะคะโดยผ่านหอนาฬิกาอีกแล้วเนาะก็ต้องเดินทางเส้นนี้เลยห้ามแวะที่อื่นเด็ดขาดนะคะผ่านหอนาฬิกาจากสนามเด็กเล่นถึงหอนาฬิกาเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ378 เมตรตอบเลยไหมเอ่ย ตอบเลยไหมคะ ยังไม่ตอบนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงบ้านนะคะเดินทางจากหอนาฬิกามาบ้านต่อจนถึงบ้านแก้วตาเลย เป็นระยะทางอีก338 เมตรนะตอบ338หรือเปล่าคะ ไม่นะคะนักเรียนจะต้องนำระยะทาง2ตัวนี้มาทำไมกันเอ่ยนำมาบวกกันบวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็ตอบมาเลยนะคะ ข้อนี้บวกกันได้716 เมตรนะคะใครตอบถูกเก่งมากๆเลย นะคะค่ะตอนนี้นะคะเราเรียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า109นะคะเปิดไปเลยค่ะ เปิดมาแล้วนักเรียนจะเจอหน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้า 109 นะคะ หน้านี้คุ้นๆไหมเอ่ยนะคุ้นมากเลยเพราะว่าคุณครูเพิ่งสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนมาเติมเองนะคะ ใครตั้งใจเรียนตอบได้แน่นอนนะคะ หน้านี้จบไปผ่านไปเลยนะคะ นักเรียนดูเองนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า 110 นะคะ มาดูซิว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ เขาบอกว่าให้เราเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนั่นเองนะคะ จะเติมอย่างไรล่ะ มาดูบทความก่อนนะคะ เขาบอกว่านิดเดินทางไปวัดเป็นระยะทาง 120 เมตร ฟ้าเดินทางไปวัดเป็นระยะทาง 80 เมตร 50 เซนติเมตร นิดเดินทางไปวัดเป็นระยะทางจุดจุดจุด ระยะทางที่ฟ้าเดินไปวัดนะคะ เขาบอกว่านิดเนี่ย 120 ส่วนฟ้าเนี่ย 80 เมตร 50 เซน นิดเนี่ยเดินทางเป็นยังไงคะนักเรียน เป็นยังไงคะ มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ นิดเดินทางเป็นยังไงเอ่ย 120 ของนิด 120 แต่ของฟ้า 80 นิดเดินทางเป็นอย่างไรคะ นิดเดินทาง มากกว่านั่นเองนะคะ ข้อนี้เติมคำว่ามากกว่าลงไปก็จบเลยนะคะ มาดูที่ข้อ2นะคะ ข้อ2บอกว่า ใบบัว เดินทางจากบ้าน ไปบ้านขุนนะคะ 125 เมตร ใบบัวนะคะ
ส่วนต่อมาใบเตย
เดินทางจากบ้านไปบ้านแก้วตานะคะ 119 เมตร 65 เซนติเมตร ระยะทางจากบ้าน ใบบัวคนแรกไปบ้านขุนกับคนที่สองใบเตยไปบ้านแก้วตาใบบัวทำไมกว่าคะนักเรียนใบบัวอยู่ตรงนี้ใบเตยอยู่ตรงนี้ค่ะใบบัวทำไมกว่าเอ่ยช่วยคุณครูหน่อยนะ125กับ119 125ทำไมกว่าคะ125มากกว่านักเรียนก็เติมคำว่ามากกว่าลงไปนะคะมีแค่นี้เองเนาะหน้านี้เดี๋ยวที่เหลือนักเรียนทำเองเลยนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า111ค่ะ นักเรียนจะเจอหน้านี้นะคะหน้า111ข้อที่1ผลการแข่งขันขว้างจักรหญิงของกีฬาสีโรงเรียนแห่งหนึ่งขว้างจักรอะค่ะนะนักเรียน นักกีฬาสีแดงขว้างได้7เมตร59เซนติเมตรนักกีฬาสีเหลืองขว้างได้895เมตร895เซนติเมตรนักกีฬาสีเขียวขว้างได้780เซนติเมตรส่วนนักกีฬาสีชมพูขว้างได้8เมตร75เซนติเมตรนะคะเขาบอกว่า ผลการแข่งขันเหรียญทอง เหรียญทองคือชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญเงินอันดับที่ 2 เหรียญทองแดงอันดับที่ 3 นั่นเองนะคะ เราจะเปรียบเทียบครูเคยบอกแล้วว่าเราจะเปรียบเทียบได้หน่วยจะต้องเหมือนกันก่อนค่ะนักเรียนเนาะอันนี้เป็นเมตรกับเป็นเซนโอเค ตรงนี้เป็นเมตรกับเป็นเซนโอเคนะคะแต่ตรงนี้นะคะนักเรียนสีเหลืองกับสีเขียว แปลงให้คุณครูหน่อยนักเรียนจะได้ดูได้ง่ายขึ้น800นะคะ100เซนเท่ากับ1เมตรแต่ตรงนี้800เซนเท่ากับกี่เมตรคะเท่ากับกี่เมตรเอ่ย800เซนก็เท่ากับ8เมตรนะ8เมตร แล้วที่เหลือล่ะคะคุณครูอีก95 95ก็เขียนว่า95เซนติเมตรหรือว่าซมจุดนั่นเองเนาะอ่ะต่อมาสีเขียว700เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรเอ่ย นะ700ก็เท่ากับ7เมตรนะคะก็เท่ากับ7เมตรนั่นเอง แล้วตรงนี้นะคะ80ทำอย่างไร80ทำอย่างไรก็เขียนไว้เหมือนเดิมคือ80เซนเพราะว่าเขาไม่ถึง100ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเมตรได้เนาะอ่ะทีนี้นักเรียนก็สามารถเลือกตอบได้แล้วนะคะว่าใครขว้างได้ไกลที่สุดใครขว้างได้ไกลที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยนะคะนักเรียนลองดูเองนะคุณครูไม่เฉลยนะคะ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะเนาะส่วนข้อ2นักเรียนลองทำเองดูเองนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะนะคะเรื่องการวัดและการเปรียบเทียบระยะทางนะคะการวัดและการเปรียบเทียบระยะทางค่ะนักเรียนนะคะวัดจากตำแหน่งหนึ่งไปยังตำแหน่งหนึ่งนะคะถ้าระยะทางที่เราวัดเป็นเส้นตรงเราสามารถเรียกว่าระยะห่างได้เนาะแต่ถ้าเป็นหรือเราสามารถเรียกว่าระยะทางก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเส้นตรงเราจะเรียกว่าระยะห่างระหว่าง2ตำแหน่งนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะไม่ยากเลยเรื่องนี้นะคะให้เรียนทำแบบฝึกหัดกันให้ครบถ้วนนะคะแล้วส่งให้คุณครูตรวจสำหรับวันนี้บ๊ายบาย